สวัสดีค่ะ วันนี้ใบบัวจะมาเตรียมของให้แม่แตนไป ถ่ายรายการนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะไป จัดขึ้นรถเลยจ้า มาดูกันจ้าว่ามีเตรียมอะไรบ้างนะคะ มี กาแฟโกโก้เอาไว้ให้แม่ไลฟ์สดแล้วก็น้ำนะคะ ทิชชงทิชชู่นะ แล้วก็เป็นเสื้อผ้า ที่แม่เอาไว้ไป รายการนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่รถกันเลย โอ้ ใบนี้หนักมากค่ะ น่าจะเป็นของผู้จัดการนะคะ ไปจ้ะ ทุรักทุเรนิดนึงนะคะ ก็จะแบบว่า พื้นที่ก็จะกว้างๆหน่อยนะในการแบบว่า <laughs> เต็มไปด้วยของ โอเค นี่ อันนี้ใบบัวก็มาเปิดรถเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าต้องขนของเยอะนะจ๊ะ ปึ๊บ นี่ อันนี้ต้องเอาไว้ข้างหลังนะคะ เวลาแม่หิวน้ำนี่เราจะได้หยิบง่ายๆนะคะ แล้วก็ กระเป๋าของผู้จัดการหนักมาก ประเด็นคือ เยอะไม่เยอะปิดไม่ได้อะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะ มาทำความสะอาดรถนิดนึงนะคะ รถคือ ใช้งานเมื่อวานแล้วก็น่าจะแค่เก็บแต่ยังไม่ได้เก็บกวาดอะไรเท่าไหร่นะคะอ๋อนี่พอดีหารองเท้าคู่นี้พอดีนะคะ โอเค เจอแล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บรถกันเลย แล้วก็จะต้องเอาอุ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอตั้งกล้องนิดนึงนะจ๊ะ ก็ต้องเอาสุกเอาทราย เอาขยะออกให้หมดนะจ๊ะ รองเท้าเจอแล้วค่ะ ใส่รถแล้วจ้า ใส่ไปใช่ไหมคะ นี่เราก็ ฝึบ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  นี่นะคะเราก็ต้องเอาทรายออกให้หมดนะคะ เราต้องเรียบร้อยศิลปินเรานี้นะคะจะต้อง ดูดีและสะอาด ทุกอย่างนะคะ นี่ แล้วก็ มาสะบัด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 ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเลอะเราก็จะใช้ทิชชู่เปียก นะคะหรือทิชชู่แห้งถ้ามันไม่ได้เลอะมากเราก็จะใช้เช็ดด้วยนะคะนี่ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนชะดา รถก็จะสะอาดแล้วนะคะ ปึ๊บ เราก็จะปิดแล้วก็เดี๋ยวรอหม่อมแม่ลงมานะคะ เดี๋ยวรอแม่แตนลงมาก็ ส่งแม่แตนไปถ่ายรายการค่ะวันนี้ ไปค่ะ นี่จ้ะ ไปเอารองเท้าแม่แตนใส่นะแม่แตนน่าจะลงมาแล้วล่ะ นะคะทุกคน ไปดูกัน แม่ลงมาแล้ว <laughs> อันนี้ไปเลยนะคะแม่
อะเอาไปแค่ตรงรายการลูกเลยมันไกล
โมยโมย อะตึงโป๊ะ
เลยแล้วเพิ่งไปมา แม่กระเป๋าซับหน้าที่เป็นสีเงินเงินอยู่ข้างไหนจ๊ะ
ไปค่ะ
เงินเงิน
ที่มันเป็นใบเล็กๆอ่ะ
ในนั้นนั้นไม่มีอ่ะ
ในไหนไหนดูในกระเป๋านั้นหน่อยมีไหม โอเคนี่คือกระเป๋าซับนะ
โมยโมย
แป้งเปิ้งยังโอ้ยเดี๋ยวพอดีอ๋อเดี๋ยวเรา
โมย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 
เอออะไรเนี่ย
โมยให้แม่โมยให้แม่ ไปค่ะ ทาดา เดี๋ยวต้องปิด ซิปให้หม่อมแม่ด้วยนะคะ ยังไม่ได้ปิดเลย ไปเลยจ้า กระเป๋า แม่แตนก็ต้องเอาไว้ข้างหลังนะคะ นี่กระเป๋าใบยาวนะคะ ฟึบ จะทุลักทุเลหน่อยนะคะเพราะว่า ต้องถ่ายคลิปด้วยเนาะแล้วก็ โมยน้อยกลอยใจเอาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะเพื่อให้แม่หยิบง่ายๆนะจ๊ะ อืม แม่ก็พร้อม ได้เวลาแล้วใช่ไหมแม่
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะ
<laughs> แม่ตื่นยังเนี่ย
โอ้ลืมทาครีม
แม่ตื่นยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วใช่ไหมโอเค
ลืมทาครีม
แต่แม่ลืมทาครีมเนาะ ไม่ได้นะคะแม่ต้องบำรุง
ครีมอยู่นะ
ความเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนั้นล้นค่ะทุกคน <laughs> มันคืออะไรคะแม่
มันไม่ใช่โต๊ะเครื่องแป้ง มันคือที่หมก
<laughs>
เซรั่มอยุใส่ล่ะ
เกือบลืม เดี๋ยวเอาน้ำให้แม่ก่อนนะจ๊ะ เอาไว้กินในรถนะคะ ไปไว้ในรถนี่นะจ๊ะ ปั๊ม ปั๊ม ไปค่ะแม่
ไปจ้า โอ้มีหมองยาง
<laughs>
มีหมองเดินมีหมองเดิน
แม่ไปฝากงาน <laughs> ใส่ไว้ข้างรถอ๋อ นี่ไงครีมแม่อยู่นี่
พี่ใบบัวเอาไอ้นี่มาเอาแบงค์ร้อยมาใบหนึ่ง
ได้จ้า เดี๋ยวไว้ตรงนี้ให้แม่หนึ่งขวดนะคะ
ขอแบงค์ร้อยใบหนึ่ง
แล้วก็ตรงนี้หนึ่งขวด นี่ เจอแล้วครีมแม่นะ นี่จ้ะ เอา
เอาไปให้กันเลยก็ได้แต่เขาไม่ใช้
ไม่ได้ใช้เดี๋ยวเอาเก็บไว้ดีกว่าเนาะ นี่ ไปค่ะแม่ พราม ไม่ต้องห่วงนะแม่ เดี๋ยวดูให้นะคะงานที่นี่อ่ะ
โอ้ จ้า
<laughs>
ปากปากปาก
อ่า
น้ำได้ยัง
เดินทางปลอดภัยนะคะ อันนี้น้ำหนึ่งขวด
โอเค
อันนั้นหนึ่งขวดนะคะคุณแม่
โอเคจ้า ขอบคุณมาก
กลับมาไวๆนะคิดถึง
โอเค บาย
บายบาย ไปแล้ว วันนี้ก็ไปส่งแม่ทำงานนะคะใบบัวก็เสร็จเรียบร้อยภารกิจวันนี้หนึ่งอย่างนะคะ ย้ำว่าแค่หนึ่งอย่างของวันนะคะ ก็เดี๋ยว ทางนี้ใบบัวก็จะดูแลแทนแม่แตนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ใบบัวขอไปทำงานก่อนนะคะ จากคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ใบบัวด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย